สวัสดีครับ ผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ วันนี้ต๋องจะพามาชมรถ รีโว่ Cab นะครับ Entry ปี 2021 นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ราคา 619,000 นะครับ สีขาวเนี่ยราคา 612,000 นะครับ ถูกลงไป 7,000 บาท นะฮะ อันนี้จัดทรงสวยๆนะครับ ออกจากศูนย์เลยนะครับ ชมล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ มีออฟเซ็ตนะครับ ข้างหน้า 9.5 ข้างหลัง 10.5 นะครับ ออฟลึกๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ยาง 45 นะครับ ข้างหน้านี่จะ ไม่ได้โหลดนะครับ เป็น เดิมๆนะครับ ด้านหลังโหลด 3.5 นิ้วครับ 3 นิ้วครึ่งนะครับ ทรงสวยมากนะครับ อันนี้ก็ฟรีดาวน์พร้อมส่งมอบนะครับ ออฟลึกๆนะครับ ตัวใหม่ปี 2021 นะครับ จะมีซุ้มล้อแล้วนะครับ ลงยางไปเนี่ยจะพอดีมากเลยนะครับ พอดีกับล้อกับยางนะฮะ ด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจังโครเมียมแล้วนะครับ เป็นกระจังโครเมียม ให้ดูกันชัดๆ สีขาว เข้ากับแม็กชุดนี้มากเลยนะครับ ภายในก็ยังคงเดิมนะครับ ภายในจะ มีความหรูหราเหมือนเดิมนะครับ มีจอนะครับ DVD นะครับ พร้อม Apple CarPlay นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามต๋องโตโยต้าตัวจริงมาได้นะครับผม เบอร์ 0837455899 นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ลูกค้า นะ จอ DVD นะครับ มี Apple CarPlay นะครับ เสียบ USB ได้นะครับ ต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ ราคาประหยัดประหยัดกันเลยนะครับ 612,000 นะครับ พร้อมฟรีล้อแม็กนะครับ ลูกค้าสอบถามมาได้นะครับผม นะฮะ ต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ สวยมากนะครับ สวยทุกมุมจริงๆครับรถคันนี้ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต๋องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ